Another week, another day, another hour since you went away, and so cliche, you didn't say goodbye. I've been waiting for so long, still debating what went wrong. All by myself, you pulled away, you couldn't say what we were struggling with. It's one of us, it's obvious, but who's to really blame? There's an aching in my heart.
เช้ามานะคะ ก็น้องหมาเล่นกันค่ะ ปล่อยพลังนะคะ สักชั่วโมงนึงวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงวันหยุด Golden Week นะคะ หยุดไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ วันวันจันทร์ วันจันทร์หยุดแล้วก็เปิดไปโรงเรียนปกติวันนี้ก็คุณครูมาสอนพิเศษเด็กๆนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวคิดว่าอาจจะไปดูดอกไม้อะไรกันสักหน่อย หลังจากเด็กเรียนเสร็จนะคะ นี่ก็นั่งทำงานรอไปก่อนค่ะ จะไปไหนคะ
友達のお家です。
เพื่อนเขานัดกันแล้วใช่ไหม เขาอยู่ใช่ไหม เขาอยู่บ้านใช่ไหม อืม ก็ได้อะโทรศัพท์อย่าลืมนะ ถ้ามาโทรไปก็รับด้วย โอเค นี้เพื่อนหนูจะมาเล่นที่บ้านหรือ
違う、レオさん、レオ遊びに行く。
เร็วต้องไปเล่นบ้านเพื่อนวันนี้ ตอนกี่โมง
いちじ。
บ่ายโมง อ้าว แล้วที่จะไปกับมามาล่ะ
明日でいいよ。
พรุ่งนี้แทน โอเค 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 เอาไปเล่นบ้านเพื่อนไป
いちじだよ。
โอเค โอเคไปอีกสรุปวันนี้หนูว่างเหรอหรืออะไร
暇だよ、今日。で、明日。
วันนี้ว่าง อ้าว งั้นจะไปไหม เดี๋ยวมาม่าออกไปจ่ายเงิน Family Mart ก่อน โอเค งั้นไปเตรียมตัวไปบอกลิคุด้วยอ่ะ เดี๋ยวบ่ายสองนะคะ ลูกค้าจะมารับน้องแมวกลับค่ะ เราก็มาเตรียมตัว ไปลูกไปขึ้นรถกันป่ะ
高速じゃないと曲がるときにぶつかっちゃう。
เดี๋ยวเราจะไปที่วัดที่มีแบบดอกไม้สวยๆกันนะคะ ซึ่งลีนาไม่ไปนะคะลีนาไปเล่นกับเพื่อนแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ลูกค้าแมวก็มารับแมวไปเรียบร้อยค่ะ คือจริงๆเขาจะต้องมารับพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ารถเขาเสียแอร์เสียเลยกลับมาเร็วกว่ากำหนด เขาก็ขอโทษใหญ่เลยนะแบบขอโทษที่มารับก่อน ไม่เป็นไรค่ะ คือคนญี่ปุ่นมันแบบเขาก็ขี้เกรงใจเนาะ <laughs> ก็แบบเดี๋ยวให้จ่ายเต็มสำหรับพรุ่งนี้ไม่ต้องค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ รับเมื่อไหร่ก็ได้ สงสัยว่านี่คือร้านอะไรอะลูก เขียนว่า open ด้วยอะ มันแบบดูน่ารักดี มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ที่จอดรถห้าร้อยเยนค่ะ ช่วงนี้ของปีก็คือคนที่อยู่แถวนี้ที่บ้านมีที่ว่างนะเขาก็จะมาทำที่จอดรถค่ะคันละห้าร้อยเยนค่ะ คือปีหนึ่งจะมีงานครั้งหนึ่งนะคะ ที่วัดแห่งนี้ เป็นแบบมัสยิดค่ะ นี่มีร้านอะไรบ้าง มีร้านของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เราก็กินแหลกเลยนะคะคราวนี้ อันนี้นี่คุณจะกินเนี่ยลูก อ่ะกินได้มา สั่งอันไหนลูกเอาอันไหน คุณกินอะไรลูกบุโดองุ่น ก็ก็แพงนะห้าร้อยเยน <laughs> แต่ก็อ่ะกินไป ก็ยากิโซบะนะคะ อันนี้คือทามาโกะเซมเบ้นะคะ ก็น่ากินอยู่ โอโคโนมิยากิ potato อุ้ยมีหลายอย่างอ่ะ อุ้ยร้านนี้ร้านนี้ก็น่ากินนะ ร้านนี้เขาทำสวย อุ้ยร้านนี้เขาทำถูกกว่าป่ะลูก สามร้อยเยน อ๋อลูกเดียว ลูกเดียวสามร้อยเยน เฮ้ยสามร้อยเยน เอ้าเวรกรรมถูกกว่า นิคุ เราซื้อแพงอ๋ออันนี้ก็น่ากิน ส่วนในออกขอกินเป็น potato นะคะ ชอบค่ะ ชอบมาแนวนี้นะคะ มาหาอะไรกิน ไม่หรอร้านนี้ได้ไหมลูก เรายืนกินให้หมดก่อนนะคะ ค่อยเดินกันต่อ อันนี้คือ potato ที่แบบน้ำมันเยอะสุดๆนะคะ เหมือนกินน้ำมัน อันนี้มันแข็งมากเลยใช่ไหมลูก อืม กัดได้ไหม ค่อยๆกิน ไม่คุยหยิบมา เรามากินอันนี้กันก่อนค่ะ กินทุกอย่าง ส่วนนี้คุณนี่ไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะลูกคาเทสึระ ขอชิมตัวหนึ่ง
全員アンパンマンだよ、これ。
ความน่ารัก เป็นตัวอัมปังแมนและของเพื่อนมีตัวอื่นไหมอะ
全員アンパンマン。
มีตัวอื่นได้มั้ยจริงเหรออัมปังแมนทุกตัวเลยเหรอ
アンパンマンだけ。
อืม อันนี้น่ารักมากเลยนะ แต่แพง ห้าร้อยอุ๊ยน่ารักมากเลย อุ๊ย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  อืม ก็นี่นะ น้ำแข็งใส สี่ร้อยเยน อันเล็กมาก แต่ก็ซื้อไหม ซื้อ <laughs> คือบ่นไปงั้น แต่ก็ต้องซื้ออยู่ดี เพราะว่าเราก็แบบเด็กเขาอยากกินนะ นี่มันมีกี่รสเนี่ยลูกมันมันรสเดียวกันปะอ๋อรสเดียวกัน อ่าโอเค รสซ้ำรสซ้ำ อ่า นี่โคลากับบูฮาวาย มันเข้ากันไหมลูก นี่คืออะไรอะลูก อ๋อ ตก ตกลูกโป่งแล้วไงอะ ตกลูกโป่งแล้วไงอะ อันนี้ขายซอฟต์ครีมนะคะ ห้าร้อยเยน สี่ร้อยเยน อ่ะ เดี๋ยวรอยืนกินก่อนนะคะ อันนี้ออกแนวแบบของเล่นแล้วนะแถวเนี้ย ของเล่น ไหว้พระขอพรกันสักนิดนึงนะคะ ขายผลไม้มาเป็นถังนะคะ ร้านนี้ดีกว่านะคะ ได้แบบ ได้ ได้สตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ อันนี้รู้สึกคุ้มกว่าเมื่อกี้ที่เราซื้อนะคะ สี่ร้อยเยนเท่ากันเลย แต่แบบได้สตรอเบอรี่ด้วย แล้วก็ดูถ้วยใหญ่กว่า โอเค เรามานั่งกินในตรงนี้เขามีเก้าอี้ให้เรานั่งนะคะ อันนี้คือโอเด้งนะคะ แต่เป็นโอเด้งของแบบของชาวกิฟุอะเนาะใช่ไหม
味噌おでん、味噌おでん、味噌おでん、味噌おでん。
มิโซะโอเด้ง กับอันนี้เป็นข้าว ทาเกโนโกะก็คือข้าวหน่อไม้อ่ะ ชอบกิน
喉が消えた。喉が消えた。
Another week, another day, another hour since you went away, and so cliche, you didn't say goodbye.
ส่วนขยะที่เรากินเสร็จแล้วนะคะ เราต้องเอาไปทิ้งที่ร้านที่เราซื้อมาค่ะ เพราะเขาแบบไม่ได้มีถังขยะให้เรานะคะ จริงๆคือเราจะมาชมดอกไม้นะคะ แต่ดอกไม้ร่วงหมดแล้ว คืออะไร โอ้ยจริงๆมันต้องเป็นแบบสีม่วงสวย อันนี้คือต้องเป็นแบบเนี้ยแล้วแบบสวยๆม่วงไปเรื่อยๆนะ อันนี้คืออ้าว เออเกิดแบบว่าร่วงโรยไปหมดแล้ว เรียกว่ามาช้าไปนะคะ ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเราต้องมาให้ทัน อันนี้คืออะไรหรือคนเขาเอาเงินวางไว้เหรอ อืมทำไมเขาต้องเงินวางไว้ด้วยอ่ะ
階段ちっちゃい。見てほら。
Under the sun, you find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you. Ooh, a better you.
มีน้องคนนี้นะคะ เป็นน้องสีขาว
Ooh.
แต่มันไม่สวยเท่าสี ม่วง
And so it seems I never dreamed that I would figure out that there are things that kinda bring you to a screeching stop. There's no way to save your heart. You just gotta play your part, and it will turn out all right. Ooh.
With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you. So in time, I will find all the things I'm looking for. With all these things I'm going through,
โอเค อิ่มแล้วนะคะ กลับ บ้านได้
I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you.
เด็กๆนอนกินนมกันอยู่ลูกครบสี่ตัวหรือเปล่า เอ๊ะ อ๋อ โอเคครบ ก็คอยเข้ามาดูน้องนะคะทั้งสี่ อ๋อ อะไรคะ อ๋อ เพิ่งกินนมเสร็จใช่ไหม อ่ะ ไปอยู่นอนต่อนะครับ อันนี้ยังกินนมคุณแม่อยู่เนาะ ประมาณสักอายุเดือนกว่าเขาถึงจะเริ่มกินข้าวนะคะ แต่เราไม่ต้องไปสอนไม่ต้องอะไรเลยนะวางไว้ เดี๋ยวเด็กเขาไปกินเองเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารสำหรับแบบ เด็กแมวทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็เลยกินด้วยกันกับแม่เขาได้เลย ห้องน้ำก็ไม่ต้องสอนนะคะ เดี๋ยวอยู่ดีเขาก็เข้าไปเข้าห้องน้ำเองเลยค่ะ แมวเนี่ยง่ายอย่าง ถ้าเป็นน้องหมานี่คือแบบโอ้โห ห้องน้ำคือเหนื่อยจริง กว่าจะสอนกว่าจะรู้เรื่อง แมวนี่ดีหน่อยไม่ต้องอะไรเขารู้เองเลย มาค่ะ มาฝึกเป็นแมวนั่งตักกันค่ะ ทุกคน ถ้าลูกแมวเขาแบบได้คุกคีอยู่กับเราตั้งแต่เป็นเด็กเปียขนาดนี้นะคะ เขาก็จะชินกับคนค่ะ แมวเด็กบ้านเราก็จะแบบไปอยู่บ้านใหม่ก็มีแต่คนชมนะคะว่านิสัยดี รักคนแบบไม่ขี้กลัวไม่อะไร ช่วงนี้คือแบบยังไม่ค่อยว่างมาถ่ายรูปแมวเด็กเท่าไหร่เลยค่ะ ใน ไอ จี คือเงียบสนิทมาก เดี๋ยวจะต้องเริ่มถ่ายรูปแล้วก็ต้องเริ่มลงรูปแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็พอดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
A better you. Ooh. And so it seems I never dreamed.